โอเคครับก็วันนี้นะครับเราครับจะมาเล่น map Toilet Tower Defense กันนะครับ ก็ เป็นการถ่าย เกมนี้ map นี้ครั้งแรกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ตื่นเต้นนิดนึงนะครับ อ่าก็ วันนี้นะครับ เปิดตัวมาครั้งแรกเลยนะครับ เราก็จะมา เอ่อรีวิวนะครับสามไททัน mythic ระดับ mythic นะครับ มาดูเราจะมาบอกเรื่องราคา value และความสามารถว่าควรจะมีตัวไหน ถึงจะดีที่สุดนะครับ เราจะมาเล่นด่าน hard หรือว่า เมื่อก่อนเป็นด่าน insane นะครับ แต่เขาเปลี่ยนเป็น hard นะครับ ว่าด่านนี้ยากหน่อยน่าจะรีวิวได้ไม่ครบทุกตัวนะครับ มา แล้วก็โหวตโหมด hard เลยนะครับ ทุกคน โหมด hard โหมด hard skip ต้องโหวตไม่ได้นะ เล่นคนเดียวก็ควรให้มี skip โหวตนะ มานะครับ ก็ ก็ต้องวางนินจาไปก่อนนะครับฟาร์มเงินไปก่อน อันนี้ผมก็จะเล่นนะผมก็จะตัดไปตอนที่มีไททันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับก็ เราก็มีเงินครบหนึ่งพันแล้วนะครับ เราจะมาวางไททันสปีกเกอร์แมนเลยนะคะสู้ก็ผมจะวางตรงนี้นะครับ นี่หน้าตาโคตรหล่อเฟี้ยว อือหือหล่อเชงเชง ดูนะครับโอ้โห ร่างหนึ่งครับก็จะมีปืนใหญ่แค่ปืนปืนปืนแบบปืนยิงกลมๆก้อนกลมๆสีแดงแค่อันเดียวนะครับ แล้วก็รูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาอัพร่างสองติ้ง จาก damage ห้าร้อยระยะยี่สิบ cooldown หนึ่งครับไม่ได้ให้ดูนะว่าอัพให้ด้วยนะครับ กลายเป็น damage หนึ่งพันโอ้ยระยะยี่สิบห้า cooldown ศูนย์จุดแปดวินาทีนะครับ ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ และโหดพอใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าแจ่มนะครับแจ่มเลยไททัน สปีกเกอร์แมนอัปเกรดของเรานะครับ แล้วก็เล่นความเร็วไปตอนเรามีเงิน สองพัน บาท เพื่อที่จะอัพเลเวลที่สามแล้วกันนะครับไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็มีเงิน สองพัน บาทแล้วที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาอัปเกรดไททันสปีกเกอร์แมนอัปเกรดขั้นที่สามกันเลยนะครับ ติ้งนองขั้นที่สามนะครับ ก็จะมี jetpack เพิ่มเข้ามา และก็จะมีตรงตรงกลางครับจะมีอะไรเรียกว่าอะไรเอ่อที่ปล่อยลำแสงไฟนะครับนี่ ก็จะมีลำแสงไฟเพิ่มเข้ามาครับเป็น เอ โอ อี นะครับ และ damage จาก หนึ่งพันนะครับกลายเป็น สองพันสามร้อย ระยะ สามสิบ และ cooldown จาก ศูนย์จุดแปด กลายเป็น ศูนย์จุดหก นะครับ จากระยะ ยี่สิบห้า กลายเป็น สามสิบ นะครับทุกคน ก็ วันนี้ครับ wave ที่สิบสี่ได้มาแล้ว เราต้องฆ่าไอ้กระเซ็นกระเซ็นกระเซ็นเป็นเป็นนะครับครับเรามีจะโหด โหดร้ายมากๆนะครับในกระเซ็นนี้ มามาดูว่าเราจะสามารถฆ่ากษัตริย์ได้หรือเปล่านะครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับ ดูพร้อมกันว่าเราจะฆ่าไอ้กษัตริย์ได้หรือเปล่า มา ยิงยิงจังหวะนี้จังหวะนี้จะออกวงแล้ว ตัวนี้ยังไม่หลุดนะครับ ตัวนี้ยังไม่หลุดวงจังหวะนี้ไหวไหมไหวไหวแน่เออโอเคนะครับกระสิกอะไรดีอย่างไปมันที่เรียบร้อยก็เราจะตัดไปตอนที่เรามีเงิน สี่พัน บาทเลยนะครับ เพื่อในการอัพเลเวลที่สี่ของ Titan Speakerman อัปเกรดนะครับ ไปเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มีเงิน สี่พัน บาท เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย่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 ก็เราจะมาอัพ Titan Speakerman อัปเกรดนะครับ ว่ามันจะบวกอะไรบ้างปิ้งนอง ก็สิ่งที่บวกมาครับจาก damage สองพันสามร้อย กลายเป็น สามพันห้าร้อย damage นะครับ แล้วก็จากระยะ สามสิบ กลายเป็น สามสิบห้า และ cooldown จาก ศูนย์จุดหก กลายเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะเร็วกว่าเดิม เยอะอยู่มาไม่เยอะเลยนะครับ ลดมาแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เอ้ย เออ ใช่ลดมาแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เอ้ยต่อไปก็ลด ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ว่าเร็วนะครับ ศูนย์จุดสี่ เนี่ยถือว่าเร็วมาก นี่ครับ จัดการบอสได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วทันใจเลยนะฮะ แล้ววง เอ โอ อี นี่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยแรงครับ แต่ว่าก็ถือว่าสามารถ เออก็จะก็ดีอยู่นะครับ วง เอ โอ อี ของ Titan Speakerman ครับ มันเหมือนเป็นตัวที่ใคร ถ้าเราเอาตัวนี้มาเหมือนเราก็ไม่ต้องเอาเลเซอร์มานะครับ หรือว่าเราไม่ต้องเอาเลเซอร์มานะครับ หรือว่ามืดมานะครับ เราไม่ต้องเอามาเลยนะครับ ถ้าเราเอาตัวนี้มานะครับ Titan Speakerman เนี่ย เราเอาไว้ใช้กับควบคู่กับไททัน ไม่บอกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยบอก combo ท้ายคลิปละกัน โอเค แล้วผมก็จะ speed เวลานะครับ รอตอนเรามีเงิน หกพัน นะครับ ใกล้แล้วนะครับ แต่ผมขอ speed แล้วกันเพื่อให้คลิปมันสั้นลง ไปเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มีเงิน หกพัน กว่าบาทเลยนะครับ เราจะมาอัพ Titan Speakerman ขั้นสุดท้ายเลเวลที่ ห้า อ่าฮะ มาเรามาอัพเลย ติ้งนอง นี่นะครับ จาก damage สามพันห้าร้อย กลายเป็น สี่พันแปดร้อย damage และ cooldown จาก สามสิบห้า กลายเป็น สี่สิบ ไม่ใช่ cooldown ระยะนะครับ กลายเป็น สี่สิบห้า นะครับ ไกลกว่าเดิมเยอะขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็จาก cooldown ศูนย์จุดห้า กลายเป็น ศูนย์จุดสี่ นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะเร็วกว่าเดิมมากๆนะครับ อืม เพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับ ศูนย์จุดห้า เป็น ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ นี้เร็วมากๆเนี่ยเห็นไหมครับ ยิงแบบโอ้ยยิงไม่พักครับ แล้วก็ ระยะนี่ไกลมากเลยนะครับ ไกลไปถึงตรงนู้นเลยนะ ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยทุกคนเนี่ย ตรงนี้เลยประมาณตรงนี้เลยนะครับ โอ้ระยะไกลมากนะครับ วาวาคุ้มนี่สบายเลยนะครับ วาคุ้ม อ่า สบายๆเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ลองตัวน้องรองของเรานะครับ Titan Cameraman อัปเกรดนะครับ ราคาถูก ถูกลงมาระดับสองนะครับ ใช่นะครับ ราคาแพงที่สุดก็ Titan Cinema Man เลยนะครับ แต่ผมขอวางนินจาก่อนนะ โอเคนะครับ ก็แค่สามตัวก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ โอเคครับ เราได้เวลามาวาง Titan Cameraman อัปเกรดเลยนะครับ มาเลย มาเลยขโมยขโมย นี่ครับ Titan Cameraman อัปเกรดของเรานะครับ Damage สองร้อยนะครับ cooldown เอ้ยไม่ใช่ผมชอบเรียกผิดระยะยี่สิบ cooldown ศูนย์จุดสองห้าวินะครับเราก็ มาอัพอีกเวลกันเลยนะครับปิ้งน้องพออัพอีกเวลนะครับเขาก็จะมี minigun มาข้างหนึ่งนะครับข้างข้างเออข้างข้างซ้ายนะครับข้างซ้าย minigun เพิ่มมาข้างซ้าย ซ้ายใช่ไหม ข้างซ้ายนะครับ โอเค damage จากสองร้อยกลายเป็นห้าร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ cooldown จากยี่สิบกลายเป็นสามสิบและเอ้ยโอ้ผมจะระยะระยะอ่ะแล้วก็ cooldown จากศูนย์จุดสองห้ากลายเป็นศูนย์จุดสองวินาที ซึ่งเป็นคน เหนื่อยอะซึ่งค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับมาเรามาอัพขั้นต่อไป ปิ้งน้องขั้นนี้นะครับก็จะ damage จากห้าร้อยห้าสิบกลายเป็นเก้าร้อยนะครับแล้วก็ cooldown จากสามสิบกลายเป็นสี่สิบ เออผมก็ชอบติด cooldown จริงละอืม ระยะ cooldown ไม่เปลี่ยนนะครับ ครั้งนี้ผมไม่พูดทีหลัง อ่ะเรามาอัพขั้นที่สี่แล้วอัพ ขั้นที่สี่นะครับก็จะบวกไอ้นี่เข้ามาไอ้ขั้นที่สามตะกี้ที่ผมยังไม่ได้บอกมี minigun เพิ่มเข้ามาข้างนึงข้างขวานะครับแล้วก็ขั้นที่สี่นะครับมีไอโล่นี้เข้ามาทำไมเอาโล่นี้มานะครับเพิ่มเข้ามาไม่ใช่เข้ามาทำไมโอเคนะครับก็ damage นะครับจากเก้าร้อยกลายเป็นหนึ่งพันห้าแล้วก็ระยะจากสี่สิบกลายเป็นห้าสิบผมไม่พูดผิดแล้วนะโอ้ตึงก็โอเคครับเราก็จะไปเล่นสปีดจนกว่าเราจะมีเงินแปดพันบาทนะครับไปลุยเลย โอเคครับตอนนี้เราก็ได้มีเงิน แปดพันบาทแล้วเรารีบอัพเลย นี่นะครับ อัพเข้ามาแล้วนะครับรูปแบบการโจมตีก็จะเปลี่ยนไปนะครับแสงเลเซอร์ก็จะหายไปแต่กลับกลายกลายเป็นไฟนะครับไฟเย็นนะครับเวลาโดนแล้วศัตรูจะเดินช้าลงนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะดี มากมากเลยนะครับ แล้วก็ damage เท่าเดิมระยะเท่าเดิมแต่ cooldown เปลี่ยนกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า จาก ศูนย์จุดสอง วินะครับและรูปแบบการโจมตีก็เปลี่ยนไปนะครับจากแสงเลเซอร์ธรรมดาธรรมดากลายเป็นไฟเย็นนะครับ ค่อนข้างที่จะดีมาก เลยนะครับ ต่อไปงานหนักนะครับเก็บเงินให้ครบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพื่อในการอัพขั้นสุดท้ายขั้นที่ดีที่สุดของ Titan Cameraman อัปเกรดมาเราก็ เอ่อยังไม่ได้อะไรผมขออัพตัวเงินก่อนนะ อัพอัพอัพ โอเค แล้วผมขอเร่งเวลาเลยนะครับตอนที่ผมมีหนึ่งหมื่นบาทเพื่อที่จะอัพ Titan Cameraman อัปเกรดนะครับไปเลยลุย โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้มีเงินหนึ่งหมื่นบาทที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราจะมาอัพขั้นสุดท้ายขั้นที่โหดที่สุด เป้งน้อง และผมก็ได้อัพขั้นสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ damage จาก หนึ่งพันห้าร้อย กลายเป็น สองพัน ระยะจาก ห้าสิบ กลายเป็น หกสิบ และ cooldown จาก ศูนย์จุดหนึ่งห้า วิกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง วิ เร็วค่อนข้างค่อนข้างนี้จะเร็วไม่ไม่ค่อนข้างเร็วมากๆครับ เร็วที่สุดในเกมแล้วนะครับตอนนี้ เป็น ดี พี เอส ที่รุนแรงที่สุด ในเกมแล้วนะครับ น่าจะใช่นะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ Titan Cinema Man พี่ใหญ่และราคาแพงที่สุดนะเป็นพี่ใหญ่ที่ราคาแพงที่สุดนะครับ แต่ไม่ได้ อ่าไม่ได้คนละกันแต่เขาก็กลับมาแล้วนะครับในซีรีส์นะป้านี่นะครับ Titan Cinema Man อัปเกรดนะครับ ความดีนี่พอๆกับ Titan Cameraman อัปเกรดนะครับ แต่ว่าข้อเสียของเขานั้นก็คือ เขานั้น ตีทะลุแว่นไม่ได้นะครับ ขนาดตอนเป็นหมัดยังตีทะลุแว่นไม่ได้นะครับ ไม่รู้ทำไมนะครับหมัดมันมีอะไรทำไมตีทะลุแว่นไม่ได้ นะครับ นี่คือข้อเสียของเขาเลยนะครับ ข้อเสียใหญ่ๆของเขานะครับ ตีเป็น เอ โอ อี หมู่ใหญ่ๆเลยนะครับ มาเรามาอัพร่างสองกันนะครับ ตอนตอนแรก damage สองพันระยะสิบห้า cooldown สองครับ แล้วก็อัพปิ้งน้อง อัพแล้วนะครับ damage สามพัน cooldown เอ้ยระยะยี่สิบ cooldown หนึ่งวินะครับ ต่ออัพเลเวลที่สามนะครับ จะลบ damage หนึ่งพันนะครับ แต่ลบเพื่อสิ่งนี้ นะครับ ลบเพื่อที่จะปล่อยลำแสงออกมาจากจอทีวีได้นะครับ อ่า เรามาอัพร่างต่อไปกันเลยนะครับ นี่นะครับร่างต่อไปนะครับ damage เท่าเดิม สองพัน ระยะจาก ยี่สิบ กลายเป็น ยี่สิบห้า นะครับ และ cooldown จาก หนึ่ง กลายเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ซึ่งก็ Titan Cinema Man นี่มันโคตรจะเท่เลยนะครับในตรงหน้าปกนะตรงตรงหน้าไอคอนมันก็เท่นะครับ มันเท่มากเลยนะผมชอบมากแต่ปีกี้มันใช้งานไม่ค่อยดีนะครับ มันตีทะลุตัวแว่นไม่ได้แต่ตอนเนี้ยเก็บหมดเลยตอนเนี้ย โอ้นี่ไงเรียบร้อย ตีตัวแว่นไม่ได้เห็นไหมครับทุกคนตีได้แค่ไอวาคุมนะครับแต่ไอวาคุมมันก็มีแว่นอยู่นะครับ แว่นมันอึดกว่าแว่น กองถ่ายไอแว่นนี่ไอแว่นดำๆเนี่ย แว่นไอเนี้ยแว่น ผมก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมมันตีทะลุไอแว่นของไอวาคุมได้แต่มันตีทะลุแว่นธรรมดาธรรมดาไม่ได้นะครับน่าจะเป็นแว่นที่มีคุณภาพในเกมนี้ แต่ในเรื่องจริงนี่ซีเป็น cinema ถึงเป็นซีเป็น cinema นี่ตกตีได้ทะลุได้แล้วนะ เออ ตอนนี้ครับเราก็จะเก็บเงินได้ครบแปดพันนะครับ เพื่อในการอัพ Titan Cinema Man อัพเกมนะครับ ผมก็จะตัดไปตอนที่ผมมีผมก็จะเล่นความเร็วนะครับ จนกว่าผมจะมีแปดพันเลยนะครับเล่นไปเลยฟู่ โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้มีเงินครบ แปดพัน แล้วนะครับ เราจะมาอัพร่างเวลที่ห้านะครับ ปิ้งน้อง เลเวลที่ห้านะครับ damage นะครับ จาก สองพัน กลายเป็น สามพัน นะครับ และระยะจาก ยี่สิบห้า กลายเป็น สามสิบ cooldown จาก ศูนย์จุดห้า กลายเป็น ศูนย์จุดสี่ วินะครับ เยี่ยมมาก ร่างนี้เป็นร่างรองสุดท้ายนะครับ ของร่างจริงนะครับ ร่างนี้อัพ อัพ อัพเพิ่มอะไรมา เอ่อ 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 อืม เพิ่มอะไรมา อืม เอ่อ เพิ่มความเท่ ให้เพิ่มความ เพิ่มความสามารถ ใช่ใช่ใช่ ร่างนี้เพิ่มความสามารถเข้ามา เผื่อใครไม่รู้ มันไม่มีใครรู้แน่นอนนะครับ ต่อไปครับ ร่างสุดท้ายที่หนักสุด หมื่นห้า เราต้องเก็บเงินให้ครบ หมื่นห้า เออ มา เร่งความเร็วไปแล้ว
โอเค โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้มีเงินหมื่นเก้านะครับ ก็อัพได้แล้วนะครับ อ่ะต่อไปร่าง final ปิ้งนอง อัพเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้ว ว้าว damage เท่าเดิม ระยะจาก สามสิบกลายเป็นสี่สิบ cooldown จาก ศูนย์จุดสี่ กลายเป็น ศูนย์จุดสอง วินาทีนะครับ กว่าจะหมด แต่ว่าค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะครับ ร่างสุดท้าย อืม ตีเป็น ดี พี เอส ตีเป็น ดี พี เอส ประมาณพันห้า เอ้ย <laughs> พันห้าโอ้ย ตีเป็น ดี พี เอส หมื่นห้านะครับ ดี พี เอส หมื่นห้า ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะครับ อืม วิหนึ่ง ดี พี เอส แปลว่าตีครั้งละวินะครับ หนึ่งวิเนี่ยตี damage เท่าไหร่นะอ่านะครับ เรียกว่า ดี พี เอส นะ เผื่อใครไม่รู้นะครับ ก็น่าจะมีคนไม่รู้นะครับ ผมก็จะมาวางไททันเพิ่มเลยนะครับ ไททันคาเมล่าแมนอัปเกรด
นี่มาแล้วครับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มาแล้ว มาเริ่มมาแล้ว นี่ครับ G-Man สามจุดศูนย์ G-Man G-Man ของเราจะไหวหรือเปล่า เรียบร้อยครับจริงแน่ โอเค ผ่านนะครับ โอ้โห ผมลืมขายแฟนซีเลยอ่ะขายไปนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ก็นะครับ Titan Speakerman อัปเกรดนะครับ เป็นตัวละครที่ราคาสูงที่สุดนะครับ ในเกม Toilet Tower Defense นะครับ และการใช้งานก็ค่อนข้างที่จะพอใช้ได้นะครับ อยู่ในระดับปานกลางครับ ส่วน Titan Cameraman อัปเกรดเนี่ย การใช้งานนี่ค่อนข้างที่จะดีมากๆครับ value ก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในปานกลางไม่ได้สูงเท่า Titan Speakerman อัปเกรดนะครับ ส่วน Cinema Man นะครับ การใช้งานค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีนะครับ และราคาก็ค่อนข้างที่จะไม่ดีเหมือนกันนะครับ ก็ แนะนำนะครับ ให้ Titan Speakerman นะครับ ต้องมี Titan Speakerman Titan Speakerman และ Titan Cameraman มา combo คู่กันนะครับสองตัวนี้ครับเป็น combo ที่ดีมากนะครับ Titan Cinema Man ก็เอาไปก็ได้ครับ แต่ว่าเอาไป combo กับ Titan Speakerman อย่างเดียวนะครับ